เราลองชิมดูนะครับนี่เลยครับคั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วก๋วยเตี๋ยวเรือของเราครับ
อันนี้มาทำลาบ
เส้นเล็กครับเวลาเราทานครับก็จะมีเครื่องเคียงตรงกลาง
คั่ว ทีนี้ใส่น้ำมัน
กะเพรา
ใส่
ใครชอบ
พริกลาบ
คั่วเราก็กรอง แล้วแต่ความชอบครับได้ครับ
อันนี้เป็นสูตร
ทานครับ
ของคนกำแพงเพชร
รสชาตินี่ปรุงแล้วแต่ชอบนะครับจะเติมน้ำตาลน้ำปลาเพิ่มก็ได้
นี่เป็นพริกลาบสูตรเฉพาะ
ที่เข้ากัน
เป็นคล้ายๆสูตรลาบ คั่วทางเหนือ แต่อันนี้เป็นสูตรของ กำแพงเพชรเลย คั่วให้ หอมนิดนึง โอเคน้ำมันน้อยไปนิดนึง
รสชาติเข้มข้นมากครับพอดีเลยครับอร่อยมาก
โอเค คั่วต่อไป อ่า ปล่อยให้หอมนิดนึงเร่งไฟนิดนึง สูตรนี้เราจะปรุงในกระทะทีเดียวจบเลยนะไม่ปรุงข้างนอกแล้ว โอเค พอเดือดแล้วใส่ หมูบดลงไป เราทำให้หมูสะดุ้งนิดนึง ในการใส่น้ำลงไป นิดเดียว อารมณ์คล้ายๆแกง ผัดพริกแกงหมู แต่รสชาติ ของลาบมันจะต่างกัน อ่า เอาสลดนิดนึงเดี๋ยวปรุงรสเลย แรกใส่น้ำปลาก่อน เสร็จแล้วตามด้วย ผงนัว รสดีนิดนึง ใส่น้ำมันหอยหน่อยนึง ตามด้วย พริกขาว นิดเดียว อ่าคนเลย เป็นคล้ายๆผัดพริกแกง หมูแต่ว่าใช้พริกลาบ พริกลาบนี้เราได้มา พิเศษ มีเฉพาะในพื้นที่ของ กำแพงเพชร ที่อำเภอขานุ แล้วก็ต้องเป็นเจ้าดังที่สุดก็คืออยู่ที่ ตำบลเกาะตาล เดี๋ยวลองกันนิดนึง โอเค ได้แล้วครับ ปิดไฟเลย เดี๋ยวต่อไปขั้นตอน ปรุง ในนี้เลย ลาบต้องเปรี้ยว สูตรนี้ใช้มะนาว บีบลงไป คนไม่ต้องเปิดไฟนะ เพราะมันสุกแล้ว
จะเล่าถึงตั้งแต่ หัวกุ้งฮกเกี้ยนให้ฟัง
ใส่ ต้นหอมผักชีลงไปเลย เยอะนิดนึง อ่ะ
เอกลักษณ์ของน้ำซุปมันก็คือ
แล้วก็ผสม โอเค เรียบร้อยครับ ผัด ลาบหมู สูตร พริกแกงลาบของกำแพงเพชรครับ
เส้นหมี่เหลืองแบบใหญ่ๆที่เขาใช้ผัดหมี่ฮกเกี้ยน มัน